Let's go พอสุดๆยังไงสิ
มาครับ
อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ถือว่าเป็นการซ้อมครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ ซ้อมครั้งแรกครับ
ซ้อมครั้งแรกเลย
อ่าฝั่งฝั่งฝั่งสีขาวก่อนอ่ะเป็นยังไงบ้างคะเตรียมพร้อมขนาดไหนคะ
ครับดูจากทรงลูกทีมเราแล้ว
ทีมเรามีคำทีมเรามีคำคม ทีมเรามีคำคมไหนไหนตุ้ยพูดสิ
อะไรนะ
ตุ้ย
ครับผมคำคมเนี่ยคำคมของทีม Lightning Cheetah ครับ เราเน้นเปลี่ยนตัวไม่เน้นเปลี่ยนเกมอยู่แล้ว
นี่
ตึงไหมของทีมเราใครแบบตัวตึงสุดอะไรอย่างเงี้ย
ตัวตึง
ถ้าเป็นเส้นตึงสุดตอนนี้
ตึงก็น่าจะพวกผมเนี่ยแหละ
ตอนนี้ทีมผมเส้นตึงสุดครับ
คือทำไมบอกว่าเน้นเปลี่ยนตัวไม่เน้นเปลี่ยนเกมครับตุ้ย
ก็วันนี้ดูก็รู้แล้วคือเราคนเยอะไว้ก่อน เราเอาคนข่ม
อ่าแต่ความสามารถไว้อีกไว้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
ทีมเราฝากความหวังไว้ที่ใครได้
ไม่มีเลย
เฮ้ยนี่เรายังไม่ได้เริ่มเลยนะ
ใช่ไงก็ต้อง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 เริ่มก่อนถึงจะรู้ว่าทรงของแต่ละคนเป็นไง
แต่อย่างน้อยเราต้องข่มทีมนี้สักนิดนึง
คมหน่อยเอาให้เอาให้กลัวหน่อยอ่ะ
เอา
ให้แบบ
เขาจะไปเวเอิร์ดนะวันนี้เขามาเว
เฮ้ย ไอทีมนกกระจอกเทศ มันจะมาสู้เสือดาวอย่างพี่ได้ยังไง
ไอ้นกกระจอกเทศนะ
เดี๋ยวจะง่ำให้มันหมดเลย
อ่ะเขามาขนาดนี้แล้ว
งำงำ
อ่ะยังไงสิ
อ่ะใครจะเป็นคนสู้
เอาจริง ๆ ทีมผมไม่พูดเยอะว่าพี่รู้จักม้ามืดไหมครับ
เออ
นั่นแหละ ไม่ใช่ผม นี่นี่นี่ให้น้องๆน้องๆดีกว่า
น้องๆอันนี้คมมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ได้ได้ยิ้มเลยอ่ะ
ฝั่งเรามีคอนเซ็ปต์
มีฮะ
อ่ะ
นั่นก็คือเล่นเล่นเพื่อสุขภาพครับผม
อ่าเฮ้ยทำไมวันนี้ไม่มีใครสู้กันเลย
ใช่
เหมือนยอมแพ้เลย
ไม่ ผมมั่นใจว่าทีมผมอะพร้อมกว่าทีมนั้นแน่นอน เพราะว่าทีมผมมีคนชื่อพร้อมอยู่
เออ
เฮ้ยเพื่อนผมเพื่อนผมคมเพื่อนผมคม
ใช้คนมาขิงกันแล้วตอนเนี้ยอ่า
อ่ะแล้วคุณวินด้วยนะ
ปล่อยพร้อมเป็นโกนะอะไรนะโอ้เมื่อกี้บอลมาผมยังกระโดดอยู่เลย
คุณบอกว่าทีมผมเป็นนกเอี้ยงใช่ไหม
นกกระจอกนกกระจอกนี่คุณพูดเองนะ
นกเอี้ยง
คุณอะไรนะชีตรงชีต้ามันแมวชัดๆเลยเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
วันหนึ่งเดี๋ยวแมว
อ่ะเป็นครั้งแรกที่ซ้อมด้วยกัน
ครับ
ครับ
มีความแบบจริง ๆ เป็นคนเล่นกีฬากันอยู่แล้วไหมคะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
เล่นอยู่แล้ว
เล่นครับเล่นอยู่แล้วครับ
อยู่แล้ว
แต่เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใครที่ไม่เคยเล่นฟุตบอลมาเลย อ่ะไม่มี ใครห่างหายไปนานเพราะว่า
ใช่ใช่
พี่นาบอกว่าพี่นาที่ห่างหายไปนาน
ของผมในรอบ สาม ปีครับ รอบ สาม ปีลงมาเตะบอล ครับ วันนี้น่าจะวิ่งหลอก วันนี้ผม วันนี้ผมเน้นวิ่งหลอก หลอกทีมตัวเองด้วย
ไขข้อยังได้นะสามปี
ครับ นี่นี่ให้ให้ข้างหลังพูดบ้างให้แบบฝากฝากน้องๆ นี่ผมตัวเต็งตัวเต็งใช่
นี่ตัวตึงตัวตึงตัวตึงเขาบอกว่าเราเป็นตัวตึง
เขาบอกว่าเขาเตรียมคำพูดบัฟฝั่งนู้นมาเยอะมากคนเนี้ย
อ๋อ ก็
สักคำพูดหนึ่ง
ยังฝั่งนู้นเขาต้องซ้อมบอลกันใช่ไหมครับ พวกผมนี่ไม่ซ้อมบอลซ้อมท่าดีใจตอนยิงประตูเลยครับ
โอเค
เตรียมมาไว้ยังคะเตรียมเตรียมมาไว้หรือยัง
เอาไปแล้วขอดูสักท่าสักท่า
ระวังข้อเท้านะ
รอ
รอยิง
รอยิงก่อนเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เออ
เขาได้ยินแบบนี้แล้วว่าไงบ้างคะ
เนี่ยหน้าซี่กันหมดแล้วโอ้โหหน้าซี่กันหมดแล้ว
อาจจะว่าว่าเก่งใช่ไหมครับ เขาเป็นรุ่นน้องเซคาเบียนผมอ่าผมก็เห็นฝีมือเขาอยู่
เป็นไง
มันยังไม่ถึงครึ่งของผมเลย
มาแล้วไอโฟนที่เขาบอกว่าเก่งเป็นรุ่นน้องโรงเรียนผมเหมือนกันเป็นระเบียน
เป็นไง
ไม่ครึ่งผม
เอาดิ
ใครมีรุ่นพี่ใครอีกไหม
ว่าผมในฐานะรุ่นพี่เซคาเบียนเพราะว่าพร้อมนี่ยังไม่ได้ครึ่งน้องโฟเลยครับผม
ใครมีสักเบียนอีกไหม
มีใครให้แก่คนนี้ไหม
ไม่ก็คือบอกก่อนว่าว่าก็คือแบบว่าเรียงลำดับลงมาเลย เป็นพี่นัทพี่พร้อมผมแล้วก็จาว่าอะไรเงี้ยเป็นรุ่นต่อรุ่นไปเลยอะไรเงี้ยใช่
แล้วใครเก่งสุดในสี่คน
จาว่าสิครับ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่ว่าอย่างนี้งั้นเด็กเซนคาเบียน พวกผมเนี่ยจตุรมิตรเออเซนคาเบียนก็เซนคาเบียนเถอะเออ
คุณเด็กอะไรคุณเด็กอะไร
ไม่ไม่เป็นไม่พี่เจียนอยู่นี่สวนกุหลาบอยู่นี่ ปีนี้เขาได้แชมป์เอ้ยปีนี้เขาได้หนึ่งเลย
เข้าชิงปีนี้ผมเข้าชิงแล้ว
ปีนี้ตั้งหนึ่งเข้าชิงกับผม
เออเดี๋ยววัดกัน
เดี๋ยวรู้เรื่อง
แต่เราอยู่ทีมเดียวกัน
เดี๋ยววัดกัน
ขิงกันเอง
ขิงกันเอง
แต่ว่าเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งคุณคิดว่าคุณฟิตซ้อมพอ
เฮ้ยผมขอขัดนิดนึง
ไหมคะ
เราว่ามีครั้งนี้แหละ
ซื้อตัวมาจากนอก นี่นักเตะเข้ามาแต่บอก
มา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 
อันนี้คือประเทศไหนมา
ความหวังของทีม
ความหวังของทีม
บอกก่อนว่าคนนี้กองหน้าตัวเป้า
เออ
เป้าฝ่ายตรงข้าม
ตื่นเลยตื่น
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไม่ไงมิกพร้อมแค่ไหนอะ
พร้อมมากครับตอนนี้ครับเพิ่งเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เพิ่งไปแข่งกีฬาสาธิตมาได้เหรียญทอง
อันนี้แข่งบอลเหรอ
แข่งบอลนี่
ไม่เตรียวกันมา
อ่ะได้ได้เหรียญอะไรมา
ได้เหรียญทองครับทองแดงทองแดงครับ แล้วก็ได้แผลมาด้วย
อ๋อแต่ว่าตอนนี้น้องขาพลิกมีบาดเจ็บนิดหน่อยแต่ก็ยังไหว
ยังไหว
ไปแข่งปิงปอง
ต่อให้ก่อนครับ คือทีมเราเนี่ยมีศักยภาพพออยู่แล้วนะครับที่ที่ที่จะชนะ
อันนั้นนี่คุยกันเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่วันนี้คุณมาทำอะไร วันนี้เป็นคุณมาอะไรเตะบอล
เตะบอล
แล้วคุณโม้ว่าคุณไปแข่งปิงปองมา
เฮ้ยเขาก็บอกอยู่เขาแข่งบอล
อ๋อเหรอโทษโทษครับโทษครับ
อ่ะให้
ให้พี่ใหญ่บ้างข้างหลังของเฟิร์สเข้าตังหน่อยค่ะยังไงคะคุณไขข้อคุณได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไขข้อคุณได้ใช่ไหมคะ
รู้สึกจะเป็นลมแดดครับตอนนี้
ครับก็เห็นเห็นน้องๆ เห็นน้องๆเขาแบบมีไฟมีแรงในการวิ่งครับ ก็เดี๋ยววันนี้ให้น้องๆเขาได้โชว์ความสามารถกันครับเน้นเปลี่ยนตัวไม่เน้นเปลี่ยนเกมครับ
เรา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 เตะบอลเป็นคอนเทนต์ครับ
ใช่ครับเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
ครับ
พอมีลูกพอ
โปรเจกต์นี้หน่อยมันจัดใหญ่จัดเต็ม
ครับ
สุดๆครับ
มันไม่ได้มีแค่บอลใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆมีบาสเกตบอลด้วย
อ๋อ
มีบาสเกตบอลด้วยมีแบดมินตันด้วยแล้วก็มีมินิโชว์ด้วยครับ
โอเคครับ
มีโชว์ใช่มีโชว์
ใช่ครับ
แฟนๆจะได้เต็มอิ่มเขาเรียกหกชั่วโมง
ใช่ครับ ก็แฟนๆ จะได้เต็มอิ่มทั้ง หก ชั่วโมงเลยครับ เพราะว่าทั้ง GMMTV เนี่ยขนทัพศิลปินมามากมายเลยครับ แล้วก็มีโชว์ให้ทุกคนได้ดูด้วยครับ
ครับผมก็ตอนตอนนี้ก็ยังหาซื้อบัตรกันได้อยู่นะครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ครับ ใช่ครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาครับ ก็มีบัตร live streaming ขายด้วยนะครับ
ครับ
เป๊ะเลยอ่ะ
ผมเนี่ย
เป็นพี่ใหญ่
ผมเนี่ยปล่อยพวกคุณพูดโม้ขิงโอ้อวดกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาขมวดให้อีกทีนึง
เพราะว่าที่ยืนเงียบๆเมื่อกี้จำบทอยู่
นั่งคล่องอยู่
คล่องอยู่ครับ
ครับ
เออ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับผมครับครับผมครับ